วันนี้นำเสนอด้วยเมนูแกงส้มค่ะ แกงส้มก็แม่หมีก็ทำแกงส้มมังสวิรัติมาฝากนะคะ แกงส้มมังสวิรัตินี่ก็ทำง่ายนะคะ เราก็ไม่ได้ใช้กะปิค่ะ แต่วันนี้ถ้าเป็นแกงส้มดอกแคก็จะดีมากเลยนะคะ อากาศเย็นๆทำแกงส้มดอกแคแก้ไข้หัวลมค่ะ แต่วันนี้ที่นำเสนอก็คือเป็นแกงส้มมะละกอกับผักบุ้งค่ะ ตามมาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องปรุงของคุณหมีก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ มีกระชายหอมแดงแล้วก็ พริกแดงนะคะพริกแดงของเราก็แช่น้ำแล้วบดละเอียดนะคะ แล้วก็จะตามด้วยตัว เห็ดนะคะ เอาไปปั่นรวมกันค่ะพอปั่นเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณแม่บ้านใส่ในหม้อหุงข้าวเลยค่ะ พอเดือดเสร็จก็ใส่มะละกอลงไปค่ะ ตามด้วยตัวผักบุ้งค่ะสองอย่างนี้จะให้ความหวานกับน้ำแกงส้มมากเลยนะคะ แล้วเราก็มาปรุงด้วยน้ำส้มมะขาม น้ำตาลมะพร้าว เกลือค่ะ ชิมรสให้ได้ที่นะคะ แต่ถ้าคนในบ้านเราต้องการทานกับเราด้วย เราก็จะมีตัวเครื่องเคียงอย่างอื่นนะคะ ให้เขาทานคู่กับแกงส้มมังสวิรัติได้ค่ะ วันนี้คุณหมีก็เลยทำตัวกุ้งไข่เจียวกุ้งนะคะ ให้คนในบ้านทานเป็นแพรๆนะคะ เราก็ปรุงรสตัวเนื้อกุ้งนะคะ แล้วก็ต่อยไข่ไก่ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ทอดทีละแพรละแพรนะคะ ให้คนในบ้านทานกับแกงส้มมังสวิรัติของแม่หมีค่ะ ก็คลิปนี้หวังว่า ทุกท่านคงชอบนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ